สวัสดีค่ะวันนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาทำขาไก่ทรงเครื่องค่ะพี่น้อง ขาไก่เฮานะคะนะ ค่ะมาทำกันเลยจ้ากระเทียมพริก ใบมะกรูดค่ะแล้วก็เป็นสามเกลอกระเทียม พริกไทยนะคะเนาะแล้วก็ รากผักชี มาผัดเครื่องกันเลยจ้ะพี่น้อง จะปรุงด้วยพี่น้องเป็นไหน น้ำตาลปี๊บนะคะ เขาจะต้องออกรส เปรี้ยวเค็มหวานค่ะเป็นสามรสเด้อพี่น้องเด้อก็จะ ใส่ไอ้เป็น น้ำตาลมะพร้าวเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เป็น มะขามเปียกความหวาน จากน้ำตาลมะพร้าวและความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ แล้วก็เป็นซีอิ๊วดำนะคะพี่น้อง เพิ่มสีสันจ้ะ เป็น น้ำมันหอย น้ำปลาค่ะ ใส่รสดีจ้า แล้วก็ ผงนัว เราก็ เฮ็ดน้ำแบบนัวๆเนาะพี่น้องเรากวนให้เขาแห้งจักหน่อยก่อนค่ะเราจั่งเอาตีนไก่ลงเนาะค่ะเนาะ เป็นตีนไก่ขลุกขลิกเด้อจ้าก็ แม่โจ้ทำแบบเป็นตีนไก่โลหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องเราก็จะกวนน้ำให้ นี่ก่อนเนาะค่ะให้แห้งจักหน่อยเราก็สามารถเอาตีนไก่ลงได้เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะน้ำข้าวเหนียวข้นขลุกขลิกแล้วเนาะจ้ะเราก็ใส่ตีนไก่เลยจ้าอันนี้ก็คือแม่โจ้ต้มเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ แม่โจ้ล้างมือสะอาดแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้าความสะอาดต้องมาก่อนนะคะ อันนี้ตีนไก่อยู่ที่โลนึงนะจ้าพี่น้อง เมนูทำกินเองง่ายๆจ้าตีนไก่ขลุกขลิก กับน้ำจิ้มแซ่บๆเนาะพี่น้องน้ำจิ้มทำเองเฮานี่ล่ะจ้าเป็น น้ำจิ้ม แจ่วส้มล่ะค่ะบ้านเฮาก็คือสิว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้เนาะค่ะ เฮาก็สิมาคลุกกันจ้าพี่น้องจ้า คลุกกันเลย นี่ค่ะพี่น้อง เป็นตีนไก่ขลุกขลิกเด้อจ้าบางท่านเขาเจ้าอาจสิใช้น้ำน้อยกว่านี้เนาะค่ะแต่ว่าแม่โจ้มัก น้ำเยอะๆเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเอาตามสะดวกเนาะจ้ะเนาะ ตีนไก่จุกๆพี่น้อง ตีนใหญ่ๆเลย หอมค่ะหอมพี่น้องส่งกลิ่นหอมบ่จ้ะพี่น้อง ค่ะ ทีนี้เราก็จะปิดฝาสักหน่อยเนาะพี่น้องให้เขาคลุกคลิกกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องตีนไก่ขลุกขลิกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีพี่น้องคะไปค่ะไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะพี่น้องตีนไก่ขลุกขลิกเราก็เสร็จแล้วค่ะมาตักเสิร์ฟกันเลยจ้า ยั่วๆพี่น้องก่อนเด้อมีแต่ตีนใหญ่ๆค่ะตีนใหญ่ๆอวบๆเด้อพี่น้องเด้อ ตีนไก่ขลุกขลิกแซ่บๆน้ำซอสแซ่บๆค่ะเป็นน้ำซอสสามรสพี่น้อง เปรี้ยวหวานเค็มเนาะจ้ะ น้ำซอสสามรสพี่น้องจ้า ค่ะพี่น้องจุกๆค่ะพี่น้อง จัดจานสวยๆก่อนเนาะค่ะเนาะ ตีนไก่อวบๆจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อมากินนำแม่โจ้ จัดสวยๆก่อนเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะมาเอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวมื้อนี้ แม่โจ้ขอโรยผักก่อนเนาะค่ะเนาะเป็นต้นหอมเด้อจ้ะเด้อกับ ผักชีกับตังสายเนาะพี่น้องหอมๆจ้ะ นี่ จ้าโอเคกับ กินกับแจ่วส้มเฮาเนาะพี่น้องหรือว่าเป็นนั่น สิว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดก็บ่แม่น กินกับน้ำจิ้มตำเองว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่โจ้กะเอิ้นพี่เอิ้นน้องเนาะค่ะเนาะ มากินตีนไก่ขลุกขลิกแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ทำเองกินเองในครอบครัวแหละเนาะค่ะเนาะ ทำง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ตีนไก่อวบๆค่ะ เป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ดีเนาะจ้าเด้อพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ละเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังแรงใจให้ช่องแม่โจ้ Channel ด้วยดีตลอดมาเด้อค่ะเด้อ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีจ้า